สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม วันนี้เรามาเรียนเรื่องการใช้งาน และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้าน อ่ะก่อนจะเริ่มเรียนมีเกมมาให้เล่นนิดนึงอ่ะทายคำจากภาพ อ่ะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไรเอ่ย อ่ะลองคิดดูให้เวลาคิดสิบวินาที ติ๊กตอกติ๊กตอกอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ ไม้กวาด อ่ะข้อต่อมา อุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไรเอ่ย อ่ะเฉลยอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ ไม้ถูพื้น อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดก็จะมีไม้กวาดดอกหญ้าไม้กวาดหยากไย่ไม้ถูพื้น ที่ตักผงหรือที่ตักขยะ อันสุดท้ายผ้าขนหนูหรือว่าผ้าคีริ้วก็ได้ ไม้กวาดดอกหญ้า ลักษณะการใช้งาน ทุกคนต้องเคยใช้อยู่แล้วเนอะ ไม้กวาดก็ต้องใช้กวาดฝุ่นละอองหรือเศษฝุ่น หรือว่าเศษขยะชิ้นเล็กๆที่อยู่ตามพื้น แต่พื้นที่เราจะใช้ไม้กวาดกวาดได้เนี่ยก็ควรจะเป็นพื้นไม้พื้นซีเมนต์เรียบๆพื้นหินอ่อน แต่ว่าพื้นต้องแห้งนะถ้าเกิดเปียกใช้ไม้กวาดอันนี้ไม่ได้นะหาวิธีการดูแล ถ้าเราใช้เสร็จแล้วเราก็ควร กำจัดฝุ่นออกก็คือเอาไปเคาะซะหน่อยเคาะไล่ฝุ่นออกสักนิดนึง พอเวลาใช้เสร็จแล้วก็เอาไปแขวน หรืออาจจะวางพิงผนังไว้โดยการที่เราเนี่ยเอาด้ามที่เป็นพลาสติกหรือด้ามที่เป็นไม้เนี่ยไว้ข้างล่าง ส่วนด้านที่เอาไว้กวาดเนี่ย วางไว้ด้านบน ถ้าเกิดว่าเปียกหรือหรือว่าชื้นเราควรจะนำไปตากแดดให้แห้ง อ่ะต่อมาไม้กวาดหยากไย่ ลักษณะการใช้งาน ชื่อก็บอกนะไม้กวาดหยากไย่ก็ต้องเอาไว้ใช้กวาดหยากไย่บนเพดาน อ่ะวิธีการดูแล ถ้าเกิดเราใช้เสร็จแล้วเราก็ควรกำจัดหยากไย่ออกจากบนไม้กวาดให้หมด แล้วนำไปเก็บ โดยการที่เราเนี่ยวางด้ามลงตั้ง พิงกับพื้น กับและฝาผนัง หรือวางราบ กับพื้นให้ชิดฝาผนังเลย ต่อมาไม้ถูพื้นอ่ะไม้ถูพื้นก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะ ไม้ถูพื้นสำหรับถูพื้นแห้งถูพื้นแห้ง กับ ไม้ถูพื้นสำหรับจุ่มน้ำ และเอาไปถูพื้น เพื่อขจัดคราบขี้ฝุ่นออกให้หมด อ่ะถ้าเกิดเป็นไม้ถูพื้นสำหรับจุ่มน้ำ และนำไปถูนะ ถ้าเกิดเราใช้เสร็จแล้ว เราก็ต้อง นำผ้าเนี่ยไปซักน้ำเปล่า ล้างคราบขี้ดินคราบฝุ่นออกให้หมดนะ พอซักเสร็จแล้วก็นำไปตากผึ่งไว้ให้แห้ง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไม้ถูพื้นสำหรับพื้นแห้งนะ เราก็แค่เคาะฝุ่นออกสะบัดฝุ่นออก ถ้าเกิดเปียกหรือชื้นก็นำไปผึ่งแดดไว้แค่นั้นเอง ต่อมาที่ตักผงหรือที่ตักขยะ แน่นอนว่าก็ต้องใช้ตักเศษฝุ่นผง แล้วก็เศษขยะเศษกระดาษทั่วๆไป อ่ะการดูแล ถ้าเกิดว่าเราใช้งานมันหนักมากเลยขี้ฝุ่นเกาะเต็มเลย เราก็ควรจะล้างให้สะอาด แล้วก็นำไปผึ่งลมไว้ให้แห้ง พอถ้าแห้งแล้วเราก็นำไปเก็บเข้าที่เข้ามุมห้องให้เรียบร้อย อ่ะสุดท้ายผ้าขนหนู หรือถ้าบ้านพวกเราส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นผ้าคีริ้วแทนเนอะ อ่ะเวลาใช้งานก็ใช้ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็บิดสักนิดนึง น้ำส่วนเกินจะได้ออกไปให้หมด แล้วและเราเนี่ย สามารถใช้งานได้เช็ดได้ทุกอย่างเลย เช็ดโต๊ะ เช็ดตู้ เช็ดประตู เช็ดพื้น เช็ดอะไรก็ได้ที่เราอยากเช็ด แต่ว่าถ้าเราจะไปเช็ดเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ควรจะดึงปลั๊กออกก่อนนะ อ่ะวิธีการดูแลหลังใช้งาน ถ้าเกิดใช้งานเสร็จแล้วเราก็ควรจะนำเนี่ยผ้าของเราเนี่ยไปซัก ให้สะอาด แล้วก็นำไปตากแดด ผึ่งลมให้แห้ง และเมื่อแห้งแล้วเราก็นำไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย อ่ะแบบฝึกหัด อ่ะข้อหนึ่งไม้กวาดดอกหญ้า ในช่องลักษณะการใช้งาน ไม้กวาดดอกหญ้าเหมาะกับการใช้งานกวาดที่แบบไหน อ่าติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ เหมาะสำหรับกวาดบนพื้นไม้ พื้นห้อง พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์เรียบๆอ่ะเราก็เขียนมา ส่วนในช่องการดูแลหลังการใช้งาน ก็คือเมื่อเรากวาด เสร็จแล้วเนี่ย เราควรจะดูแลไม้กวาดยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่ามีฝุ่นเกาะบนไม้กวาดเยอะ มีหยากไย่เกาะบนไม้กวาด เราก็ควร นำไปเคาะให้เรียบร้อย ถ้าใช้เสร็จแล้วเราก็นำไปแขวนไว้กับ ฝาผนังให้เรียบร้อย ต่อมาข้อสองเหมือนกันเลย แต่เป็นไม้ถูพื้น พวกเราก็เขียนลักษณะการใช้งานมาว่า ไม้ถูพื้นควรใช้ถูพื้นแบบไหน ถูยังไง ในช่องในช่องวิธีการดูแลหลังการใช้งานก็ถูเสร็จแล้วเราควรจะนำ ผ้าไปทำอะไรบ้าง ก็เขียนอธิบายมา แบบฝึกหัดสองข้อนะ อย่าลืมไปทำกัน